สวัสดีครับผม ดนตรีสีเขียวนะครับ กลับมาแล้วนะครับ งวดนี้มาพร้อมกับกีตาร์หล่อๆนะครับ เอาไว้สู้กับโควิด-19 รอบใหม่นะฮะ รอบ 2 นะครับ เดี๋ยวพี่มังกรลุยเลยนะครับ แกะเลยนะฮะทีละตัวเลย ตัวไหนก่อนก็ได้นะฮะ อันนี้จะเป็นสินค้าจากบริษัท Music Arm ทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราแกะไปแล้วก็คุยกันไปนะครับผม มาทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย2 4 6 ที่เอามาแกะ 2 4 6 7 8 9 10 2 3 4 15 6 17 18 19 20 ตัวโดยประมาณนะ ที่พี่มังกรถืออยู่นี่เป็นมินินะครับผม น่าจะเป็น Mini One นะฮะ นิดนิดเอาขาตั้งทยอยเข้ามาเลยก็ได้ครับผมวันนี้ดนตรีสีเขียวมีกีตาร์เข้ามาใหม่ เยอะแยะนะฮะมากมายเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโป่งไฟฟ้านะครับ เป็นขนาด 36 นิ้วนะฮะ นี่เลย ยี่ห้อ Gusta นะครับผม แบรนด์จาก Music Arm นะครับ กีตาร์เสียงดีมากเลย ดนตรีสีเขียวอดใจไม่ไหวนะครับ ต้องสั่งเข้ามา 1 กองทัพนะฮะ จัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นมินิอีกตัวหนึ่ง 3 หรือ 2
2ครับ
เป็นมินิ 2 นะครับ นิดนิดมาช่วยแกะก็ได้ปะเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เดี๋ยวเราแกะไปเราก็คุยกันไปนะครับ อันนี้เป็นสายนิดไข่เขียวนะครับ กับพี่มังกรผอมเพรียวนะครับ เปลี่ยนนามสกุลแล้วนะฮะ ตามน้องเจไปนะฮะ โอ้ นี่เป็นสี sunburst นี่นะครับ เนี่ย inlay เป็นฉลามเนี่ยนี่พี่มังกรไม่เคยเห็นนะครับ รุ่นนี้ แบบชาวล็อกมากแม่อ๋อ แจ่มนะ ตัวนี้น่าจะเป็นรหัสอะไร สักอย่างนะฮะ เดี๋ยวดูรหัส เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเราก็จะทยอยลงให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ติดตามพวกเราได้ทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Page นะครับผม นี่ sunburst สวยงามนะครับ มี abalone รอบตัวเลย inlay เป็นแบบปากฉลามนะ สวยงามนะ มากันให้ตรึมนะครับผม กีตาร์ทางร้านก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ เป็น หลายร้อยตัวนะ อ๋อ นี่เป็นยี่ห้อ Preme นะครับ สวยสดงดงามนะฮะ ตัวนี้จำราคาได้ เท่าไหร่นะพี่กรณ์ 1,900
1,990
1,990นะครับ สวยสุดๆนะฮะ เดี๋ยวจะมาอีกรอบนะครับ ค่อยๆทยอยมา อันนี้มาเซิร์ฟๆก่อนนะครับ 3 ตัว ตัวนี้ก็เป็นปากฉลามนะ เป็นรหัสอะไรนะ
DG Series
เป็น DG นะครับผม นี่ครับ เป็น ฟันฉลามนะฮะ tuner มีให้ครบนะครับ นั่นเป็นอะไรเอ่ย
สีน้ำเงินหรือเปล่า
อ๋อ นี่ก็เป็น Preme ตัวนี้ก็เป็น Preme นะครับ สีน้ำเงิน ตัวนี้เป็น Preme เหมือนกัน
ครีมครับ
เป็นสี sunburst ให้ดูหลายๆมุมนะฮะ ดูมุมหลายๆมุมของร้านเรานะครับ ได้เยอะแยะมากมาย โอ้ สีน้ำเงินขอถ่ายใกล้ๆหน่อยดิ แจ่มนะ แจ่ม ยี่ห้อ Preme นะครับ ใครที่ชอบแบบ สีแบบจัดจ้านนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น วีล่านะครับ แล้วก็ ฉาบของไมเนอร์นะ แล้วก็อินกริสนะฮะ มีกลองไฟฟ้า humbuck ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยกลองไฟฟ้า อัลบาต้านะฮะ พร้อมขาเหยียบ แล้วก็ขาตั้ง วันนี้เราก็แกะ สินค้ากัน นี่นะครับ กีตาร์แม็กลอเรน เพียบนะ ครับ สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับผม
ไซคอมโบ
โอ้
เตอร์ปีกัน
อันนี้มันคืออะไรครับ ทำไมมันใหญ่จังครับผม อันนี้คือเขา เลียนแบบ Gibson มาเลย ใหญ่มากนะ อ๋อ ปิกอัพก็เป็น Gusta ตัวใหม่แล้ว ปิกอัพอะ ไม่แพงเลยครับ ตัวนี้ผมดูเลยลูกบิดก็เป็นวินเทจด้วย ตัวนี้ Music Arm ให้ขายอยู่ที่ 3,600 นะ แบบประมาณว่าดีดที่เชียงใหม่ดังไปถึง ลำปางเลยนะครับผม ผมไม่มีตึกโป๊ะเลยเหรอ เสียงดังมากนะฮะเนี่ยจัมโบ้อีกตัวละ จัมโบ้มาอีกแล้ว
มันจะแถมมันนี้มาด้วยนะครับ
โอ้ปีกาดใหญ่
ปีกาดก็โคตรจัมโบ้ครับ
อันนี้ก็เป็น Sunbird มันมี2ลาย มันจะ เขาเรียกว่า คล้ายๆกัน แต่ราคาถูกมากเลยเนี่ย 3,600 โหแบบ ได้กีตาร์แบบ ตัวใหญ่มากเลย ตัวนั้นนะรุ่นสวยเลยตัวเนี้ย DM1 นะครับเนี่ยเลยรุ่นเนี้ยสีไม้เข้มนะฮะ ในสเปคเขาบอกเป็นสปีรี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าเป็น สปีรี่หรือเปล่านะฮะ สีไม้เข้มนะ รอๆทั้งนั้น Gusta นี่วันนั้นขายดีมากเลยเพราะว่า เวลาลูกค้ามาลองแล้ว เทียบปิกอัพกับรุ่นอื่นนี่ ชอบกว่าอะไรประมาณเนี้ย ครับด้านนี้ก็เป็นอูคูเลเล่นะครับเราก็มีเหมือนกันนะ เยอะแยะมากมายนะกีตาร์ และนี่ก็เป็นวีล่านะครับที่เข้ามาใหม่ นะครับรุ่นขายดีนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับรุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ 4,000 นะฮะ ตัวนั้นก็เป็นจัมโบ้
จัมโบ้สีไม้ครับ
สีไม้
ไม่เมามันก็วางไว้ในกล่องอะ
อ๋อนี่เป็นสี natural นะเนียนมาก กีตาร์ของ Music Arm เนี่ยทุกรุ่นนะครับมีรีวิวใน YouTube หมดเลย ใครสนใจอยากฟังเสียงนี่ เข้า YouTube เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ว่า Gusta นะครับมีเยอะมากเลยนะ รีวิวมีทุกรุ่นนะครับจากบริษัทเลย บันทึกเสียงมาในคุณภาพที่ชัดเจนนะครับ แล้วเราก็จะ ได้ยิน sound ของกีตาร์ตัวนั้น อย่างชัดเจนเช่นกันนะครับผม ตอนนี้มาทั้ง D DM OM นะครับ DM ก็จะมีตั้งแต่รุ่น 1 2 3 นะฮะ DM มี 4 รุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่ เขาเรียกว่ารุ่น 0 แล้วกัน DM 0 DM 1 DM 2 DM 3 นะ ตัวนี้น่าจะเป็นDM 3 นะครับ
รอแป๊บนึงครับ
อะไรมันไปสลับหา
เอาตั้งกับขาตั้งเอียงมั่งก็ได้
แสดงว่าไอ้สามกล่องสี่กล่องแก้แว่นที่อยู่ในนั้นอะไรออก
ตั้งไปก่อน อ้าวแกะใกล้หมดแล้วนะครับ เหลือ OM 1 OM 2 OM 2 นี่จะเป็น ด้านข้างและด้านหลังจะเป็นวอลนัทนะครับผม ถ้าเป็น OM รหัส OM ระวังครับสายนี้ครับ มันไม่ตรงคอครับผม เดี๋ยวสายนิดจะต้องได้ซื้อเอาไปเล่นเองนะฮะ อ่ะเรามามองมุมนี้นะครับ นี่เลยสีน้ำเงินนะครับของยี่ห้อ Preme นะ ยี่ห้อใหม่ คุณภาพยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ยี่ห้อ Preme ที่ตัวธรรมดา 1,990 ตัวไฟฟ้าเพิ่มอีก 500 นะครับ 2,490 นะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับดูลายไม้กันนะฮะ ตัวนี้ เป็น DM อะไร DM 2 มั้งเนี่ย นี่น่าจะเป็นวอลนัท และนี่เป็นสปีรี่นะครับ แล้วก็วอลนัท แล้วก็ rosewood นะครับ เข้มๆ นี่นะครับจัมโบ้นะฮะ ระวังระวังชนข้างบนนะครับผม นี่เป็น OM 1 นะครับ เป็นสีไม้เข้ม สวยกริบนะ สินค้าเรามีจำกัดนะครับ ตอนนี้นะครับ เราสั่งมาแค่รุ่นละ2ตัว โดยประมาณนะครับ เพราะว่าหลากหลายรุ่นมาก ยังเอามาได้ไม่ครบนะ ผมว่าปรับเลนส์วายไม่ได้นี่ คนตัวเบลเลอร์กันหมดเลยนะ ปรับเลนส์วายกลัวไม่ชัดนะ ลองสักหน่อย แวบ ขอเลนส์วายสักหน่อย อันนี้เป็น OM2 นะครับด้านข้างก็จะเป็น ไม้วอลนัทนะครับ ลวดลายก็จะสวยงาม เดี๋ยวดูที่พี่สายนิดนะฮะ ได้ดูด้านข้างดูด้านข้างนี่จะเป็นลายวอลนัทนะ สวยงามปิกอัพ Gusta นะครับ เสียงดีนะครับเป็นผสมไม้ด้วย เปียโซ่กับไม้ผสมกัน สายนิดการันตีแล้วนะครับว่าเสียงดีนะฮะ เวลาลูกค้ามานี่ ถ้าให้ลองเปรียบเทียบแล้ว รุ่นอื่นจะขายไม่ได้เลย ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นโรสวูดนะครับน่าจะเป็น OM3 นี่เลย OM3 นะครับนี่ด้านข้างเป็นโรสวูด สีเข้มเลย สวยงามแต่นะฮะ เดี๋ยวปรับเป็นเลนส์ปกติดีกว่าเดี๋ยวไม่ชัด แน่ ครับผมอลังการงานสร้างนะ จะมี ที่ทาง Music Arm แถมมาให้นะครับเป็นตารางคอร์ดสายสะพาย แถมเสริมมาให้นะ เดี๋ยวให้สายนิดเก็บ กล่องแป๊บนะฮะ จะเป็นแบรนด์ Gusta กับ Preme นะครับที่ นำเข้ามานะฮะมาขายใน Greenmusic นะฮะ อลังการ ใครที่ติดตามเพจอยู่ก็ แชทเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ลงทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ถ่ายดูด้านล่าง 2 4 6 8 10 12 14 15น่าจะ15ตัวหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่16 17 18 19โอ้นับไม่ถูกแล้วเยอะ เดี๋ยวให้สายนิดกับพี่มังกรตั้งเสียงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไลฟ์สด แล้วก็เดี๋ยวจะหยิบบางตัวมา เทสให้กับ เพื่อนๆได้ฟังนะฮะ เดี๋ยวปรับเลนส์วายหน่อยจะได้เห็นกว้างๆนะครับ แฟบ เลนส์วายนี่มันจะไม่ค่อยชัดหน่อย เพราะว่าแสงไม่พอแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะ ไม่ชัดเลยอะ ถ่ายไว้ก่อน โอเค อ่ะ เดี๋ยว มาว่ากันอีกทีนะครับ ให้ดูทีละตัวใกล้ๆ ไล่ไปนะ ยี่ห้อ Preme แล้วก็ Gusta นะครับ สินค้าคุณภาพจาก Music Arm นะ เดี๋ยวมีมาอีกล็อตนะครับ เราก็จะสั่งเข้ามาเรื่อยๆ ใครที่อยู่เชียงใหม่ก็ เข้ามาซื้อที่ร้านได้นะครับ หรือว่ายังไม่อยากออกจากบ้าน ก็แชทมานะครับ เดี๋ยว เรามีหน่วยรถบริการจัดส่งให้ได้นะครับ หรือถ้าไกลไปหน่อยก็ส่งไปรษณีย์ได้ ส่งถึงหน้าบ้านนะครับ สบายๆ ปิกอัพสวยนะครับ ปิกอัพ Gusta นะฮะ อันนี้เป็น rosewood อันนี้เป็น Spilly นะฮะ อันนี้เป็นจัมโบ้ มีแฟนเพจถามมาในเพจเหมือนกันนะครับ ส่งจัมโบ้ ถ้ารู้สึกว่าจะอยู่เชียงใหม่ เดี๋ยวจะให้เขาเข้ามาลองนะ โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนรีวิวเสียงนะครับ มีทุกตัวนะครับ เข้า YouTube search ได้เลยนะฮะ นี่นะครับ Gusta นะครับ GUSTA นะครับ และ Preme นะครับ PREME นะครับ มีรีวิวให้ดูทุกตัวนะครับ มีตัวขนาดเล็กด้วยนะครับ 36 นิ้ว แล้วก็ 41 แล้วก็ไซส์ใหญ่ 43 นิ้วนะครับ โอเค ปิดคลิปกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ